วันนี้นะคะเรามาเยี่ยมชมแปลงนาของลุงสนมนะคะ ลุงสนมอยู่บ้านอะไรบอกหน่อย
อยู่ท่าโพครับหมู่เจ็ด
ท่าโพ
อืม
ท่าโพตำบลตำบลท่าโพ อ่า
พิษณุโลกนะคะค่ะอันนี้แปลงนาเนี่ยลุงหนมคือข้าวตอนนี้ได้กี่วันแล้วคะ
พิษณุโลกของเรา
สี่สิบห้าวัน
ได้เดือนกับเดือนเดือนกับสิบ
สิบห้าวันนะที่เจียว
สิบห้าวันเนาะ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสิบห้าวันก็คือแปลงฝั่งด้านซ้ายมือของเรานี่คือแปลงของลุงสนมนะคะ
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับเนี่ย ครับ
โอ้โห
ค่ะ แล้ว ให้ให้ดูด้านด้านขวานะคะ
อ่า
ตรงเนี้ยไม่อันนี้ไม่ไม่ใช่ของเราเนาะ
ก็ไม่ใช่
อ่า
แต่แต่
ไม่ใช่หว่านพร้อมกัน
ค่ะ
หว่านพร้อมกัน
อันนี้หว่านพร้อมกันนะคะ ระหว่างแปลงนาของลุงสนมแล้วก็แปลงเพื่อนบ้านนะคะเนี่ยหว่านวันเดียวกันเลย
อืม
แต่ตรงเนี้ย หกสามสามใช่ไหมคะลุง
ครับ
ค่ะหกสามสาม
ใช้หกสามสาม
อ่ะ
อ่า
แปลงนี้นะคะหกสามสามนะคะ
อ่าอ่าใช้หก
คือต้นข้าวโตกว่านะคะ แล้วใบหนากว่าใหญ่กว่าต้นต้นใหญ่กว่านะคะ
อืม
ค่ะ
จัง
สูงสูงกว่า
ใช่ต้นใหญ่กว่าสูงกว่านะคะ อันนี้หว่านปุ๋ยได้กี่วันแล้วคะลุงสนม
อันนี้ สองหนสองหนครั้นี้เข้าหนที่สามจะจะไม่ไม่หวานแล้วต่อไปอ่ะ
ค่ะ
อ่าอ่า
ก็คือ
ใช้ได้แล้วอ่า
ไม่ยาวเลย
มาอ่าอ่ายาวเลย
เขียวนานเขียวทน
ครับ ปุ๋ยเราไม่ต้องไม่ไม่ต้องหว่านบ่อยนะไม่หว่านพร่ำเพรื่อครับ
ค่ะ
อ่ามันกินยาวครับ
ค่ะ
อืม
อ่าอ่า
ก็คือหว่านปุ๋ยเม็ดไปสองรอบแล้ว
ครับ
อ่า
ค่ะ ก็ไม่หว่านแล้ว
ไม่หว่านแล้ว
ก็ยาวเลย
ยาวเลยคราวนี้ปล่อยยาวเลย
แล้วประทับใจไหมคะ
ครับมาได้แค่อย่างนี้ก็แค่คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
พูดถึงแล้วนะ แต่ถ้าท้องแล้วนี่เราก็อยู่ได้เก้าสิบกว่าเลยพูดถึงนะ
อ่า
อ่า
อืม
อ่า
ก็คือตอนนี้ข้าวยังไม่ท้องนะคะกำกำลังแต่งตัว
ครับครับ กำลังครับกำลังแต่งตัว
อ่ากำลังแต่งตัว
กำลังแต่งตัว
จะจะจะเออจะท้อง
กำลังจะท้อง เดี๋ยวพอข้าวท้องออกรวง เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับครับ พอข้าวท้องพอข้าวท้องใกล้จะออกรวงเดี๋ยวจะมาถ่ายต่อต่อว่างั้นเนาะ
ค่ะ เล่าเล่าความประทับใจหน่อยตั้งแต่ใช้
อืม
หกสามสาม กับโกรทวันโกรททูเล่าเล่าความประทับใจ
ครับ นะที่ใช้เจ้าไอ้ไอ้ปุ๋ยมูลค้างคาวนี่ครับแล้วก็ใช้กดวันกดทูเนี่ย
ค่ะ
แบบคล้ายๆว่า ฉีดแล้วแล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วเนี่ยจะงาม
ดี
ค่ะ
ยาวแล้วก็เป็นโรคเขาฉีดกันนะไอ้พวกใบขาวอะไรนี่ครับเพราะว่าเขาหว่านเคมีกันนะใบขาวแล้วมันใบขาวคือว่าหว่านปุ๊บมันจะงามแต่ว่าของเราเนี่ยปุ๋ยมูลค้างคาวของเราเนี่ยจะงามไปเรื่อยๆนะถึงว่าจะมีหนอนมั่งพอฉีดแล้วมันก็หายเพราะว่าข้าวต้นมันแข็งครับอ่าใช้เนี่ยใช้ได้ใช้ได้
อืม
นะฮะ
ก็คือข้าวแข็งแรงดี
เพราะว่า ครับข้าวแข็งแรง
อ่า
ไม่ค่อยเป็นโรค
อ่าสมบูรณ์ไม่ไม่ไม่ถึงเป็นมั่งเราเราฉีดยาก็หาย
นิดนิดหน่อย
ครับครับอ่า
นิดหน่อย
อ๋อ
อ่า
ป้าพูดความประทับใจหน่อยค่ะ ให้ป้าพูดหน่อย
เออก็ดีก็ดีพูด
ค่ะ
อ่า
ถึง
ก็ประทับใจมากคือมาที่ไรก็เขียวสวยหมากันหนา
เออ
ชื่น
นะ
ตลอด
ใจ
ชื่นใจ
ไม่มีแดงไม่มีใบ
โรค
อืม
ไม่มีที่ว่าจะเป็นใบขาวกับเขานะใช้ปุ๋ยเนี่ย
ไม่ค่อยมีแล้วโรคไม่มีเลยแหละ
แล้ว
ใช้ได้แล้ว
อืม
แล้วเห็นว่าใช้แล้วทีแรกลูกชายบอกว่า
ฉีดยา
เออ
ยังไงลูกชาย
อ่าอ่าอ่า
เออ
ลูกชาย
แต่ที่ลูกชายแล้วทีแรกอะลูกชายเห็นแล้วอะก็ไม่ได้สนใจไงพอต่อมาเอ้างามดีก็เลยลูกชายก็ขอไปหว่าน นะแล้วก็เขาก็งามดี
อืม
อ่ะที่จริงถ้าเรามีเวลานะไปดูปุ๊บเนี่ยนี่ของลูกชายอะไรเนี่ยโอ้โหปึ๊กเลยมันดีกว่า
เออปึ๊ก
อืม
เราอีกอะพูดใช้ได้เลย
<laughs> ปึ๊กเลย
ครับ
แล้วเนี่ยเลยลูกชายติดใจก็เลยไปสมัครเป็นสมาชิก
อ่า
อ๋
ครับครับ
อ่าของ Joy and
อ
อ่
อ่า
Coin
า
อ่าเป็นสมาชิกครับเอาปุ๋ยมาแล้วหนึ่งตันนะลูกชาย
ใช้ปุ๋ย ค่ะ
แล้วตอนนี้กำลังแนะนำให้เพื่อนเข้าอยู่พูดถึงนะ
ค่ะ
อืม
ครับครับ
อ่าแล้วแล้วไอ
แล้วฉีดยาครับอ่า
ตัวนี้ค่ะต้องต้องตัวนี้ก่อน
ทีนี้อ่า
ครับ ตัวนี้นะครับ
อ่าโกดวัน
ตอนที่ว่าข้าวไอ้โจพอเริ่มจะให้แตกกอต้องฉีดโคตรวันนี่ครับเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวก็แล้วแต่ฉีดเมื่อไรก็ใส่ตัวนี้แล้วพอข้าวเนี่ยตอนเนี้ยกะจะใส่นี่แล้วโคตรทูแล้วเพราะว่าข้าวเริ่มแต่งตัว
ยี่สิบวันแหละยี่สิบวัน
เริ่มแต่งตัว
จะจะเอ่อจะจะเท่าตั้งท้องนะครับ
จะท้องแล้ว
อ่าอ่าอ่า
โอเค แต่อันนี้ยังก็คือแปลงข้างๆนี้
ครับครับ แปลงข้างๆนี่เขาก็เนี่ย บอกให้เขาใช้ยาเนี่ยเขาฉีดไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเมื่อก่อนนี้โอ้โหแดงตามเลย เออเออบังคับนี่ของ
อืม
ไอ้เจ้า
น้องชายหวานวันเดียวกันโอ้ตอนนั้น
เออ
ถ้ามาถ่ายก่อนนี่สักครึ่งเดือนนะจะเห็นว่าโอ้โห
โอ้โหแตกต่างกันมากเลยแหละ
จะไปรอดหรือเปล่าอะไรเนี่ยเออ
ดึง ดึงรากโชว์ได้
อืม
อืม
ตอนนี้
ไหมฮะเนี่ย
อ่า
เขาเอาเอาอะไรไปฉีดคะ
เอาตัวไหนมาฉีดครับ
อะ
เอาตัวไหนไปฉีดเนี่ย
อ๋ออันนี้เหรอ
ค่ะ
อันนี้ให้เขาเอาไอ้โจไอ้ไอ้ไอ้โคตรวันนี่มาใส่หน่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อขึ้น
อืม
อ่าบอกเขา
ก็เลยฟื้นขึ้นมา
ครับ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 
เออจากที่เป็นใบแดง
ก็ดีแต่เขายังไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวค่อยๆประเลาะค่อยๆประเลาะ
ค่ะ แต่แต่เราประทับใจแล้วเนาะ
ครับครับครับของเราประทับใจ
ของเรานี่ก็คือชื่นใจนะคะ
ดึงต้นโชว์หน่อย
นะ
อ่า
ครับ
ข้าวแล้วจุ่มตูดแล้วอะ
ค่ะดูดูได้เลยค่ะก็เขียวนะคะสวย
โน่น
โอ
มาก
้
โตแบบประทับใจ
ครับนู่น
ดึงดึงดูได้ไหมคะดึงดูรากได้
ลาก ได้ได้
โน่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 ดึงแล้วนะ
ไหม
โน่นโน่นโน่น
อ่านะเอามาเอารากมาโชว์หน่อย
ลากนักหนาเลย
ดึงดึงกันสดๆตรงนี้เลยดีกว่า
เอาดึงเอาดึงสดๆเนี่ยเสียดายจังเลยไม่อยากดึง
มาแอบดึงกันอยู่นี่เองอ่ะ
อ่า
ดึง
อ่าดึงกัน
นะ
ฝั่งฝั่งละข้างฝั่งละ
สดๆเลย
ดึง
ข้าง
มานี่หนูถือก่อนนี่นี่ลุง
กอใหญ่ๆ
ไอ้โน่นข้างไง
หนมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงกอ
ไอ้โน่นข้างไงอ่ะ
นี่นี่นี่
ไม่ใช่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 
ไอ้โน่นอ่ะ
อ่ะหาหาหาหน่อย
อ่าอ่าให้ให้ลุงให้
อ่ะลุงหนมดึงหน่อยค่ะ
ให้ลุงหนมดุงลองลองแนะนำสักต้นนึงครับ อ่า
คือไม่อยากดึงนะคะเสียดายเพราะ
เนาะ
เดี๋ยวให้
ว่าสวยมาก
อืมสวยมากๆเลยครับ
มันไม่เป็นกอ
หากบแล้วครับ
เออ ก็แบบนี้แต่งเพาะ
อะไรไม่เล่าเล่าไม่เล่า
เหมือนนะ
นะ
ยื้อเลยไม่เล่า
เยี่ยมหาประตู
ก็คือ
น้อยๆมาแล้ว
จะดึงยากมากเพราะว่ารากจะ
โอ้โห
ดึงไม่ค่อยขึ้น
ยาว
อืม
รากมันจะเต็มนี่เลยครับเนี่ย
อันนี้อันนี้ของอันนี้อันนี้ของเคมี
ถ่ายปะได้เรียบไม่ได้ถ่ายนะ
ของสลม
อ๋อนี่ของ
อันนี้ข้างข้างเคียง
อาเกียงไหนนั่นอ่ะ
ใช่อยู่
ต้นเล็กกว่าเยอะเลย
อันอันอันนี้ที่ถือนี่
ข้างเคียง
อ๋อแปลงนู้น
อ๋อนี่แปลงโน้นมันมัน
แปลงนู้น
นี่
มันจะต่างกันนะ
ต่างกัน
มันจะ
อ่า
เยอะเลย
เนี่ยสั้นกว่า
โหนี่
อ่าหันหน้ามาค่ะ
นิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หันหน้ามาโชว์หันหน้ามาเอ
หันหันมือหันมือข้างนี้อ่า
อ
วันนี้วันเดียวกัน
ครับวันเดียวกันนี่เนี่ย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 ครับวันวันเดียวกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หว่านวันเดียวกัน
กายไปดึงอาร์มไหนมาไม่ได้
เนี่ย
อันนี้ใช้หกสามสาม
ดึงหน่อย เออไม่ได้หรอกไม่ให้มา
ครับครับครับ
และ
ครับ
นะ
อันนู้นน่ะอันนู้นก็คือปุ๋ยทั่วไป
อันอันอันโน้นเขาก็ใช้เคมี
อ่าใช้เคมี
เคมีทั่วไป
อืม
อ่า
ครับ
โอ้ก็แตก
ต่อไป
ทั้งต้นทั้งรากชัดเจนเลย
ต่าง
อืมอืม
อ่าแตกต่างเลย นะคะ
เดี๋ยวอีกประมาณประมาณอีกสิบสิบกว่าวันเดี๋ยวมาถ่ายต่อใหม่ว่าตอนตั้งท้องจะแตกต่างยังไงนะครับนะครับเดี๋ยว
ครับ
โอ้ถ้าท้องนะที่สวยมากเลยข้าวอ่ะ
เราแค่ เราแค่เรามาทำต่อเรามาทำต่อ
ครับได้ครับ
คิดว่าอ่าจะทำต่อครับ
ค่ะก็ไว้โอกาสหน้านะคะ
ครับครับ
ข้าวตั้งท้องนะคะอ่าออกรวงแล้วเดี๋ยวเราก็มาถ่ายทำ
ทำจนกว่าอ่าอ่าแล้วก็ออกครับครับ เออเออต่อต่อ
อีกครั้งหนึ่ง ค่ะก็จะนำภาพไป
ดูที่ว่าดูว่าดูที่ว่าแปลงเนี้ยต่อไปจะเป็นยังไง
ให้ ให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
หว่านไปเงี้ยนะว่าหว่านพอดีเนี่ยพอข้าวเริ่มแต่งตัวแล้วมันจะงามเอาไม่อยู่เลย ทีนี้หนอนก็หนอนก็เยอะพูดถึงว่าใบมันอ่อนอ่า
อร่อย
อ่าอร่อยอร่อยมาก
ถ้าอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ข้าวข้าวมันตั้งปุ๊บว่าต้นมันแข็งถึงหนอนมีมั่งปุ๊บฉีดยาปั๊บมันก็หายแล้วคล้ายๆข้าว
หนอนอร่อย คนไม่อร่อยคนตาย อ่า
ข้าวมันต้านทานโรคอยู่ไงอ่ามันเป็นอย่างนั้นอ่าอ่าใช่ใช่ต้นแข็งนึกว่าเออประทับใจตอนนี้ไง
ตอนเจาะไม่ได้มันแข็งเนาะ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์อะไรครับลุง
เออใช้ได้ อันนี้สามหนึ่ง
สามหนึ่งนี้กี่วันนะเก้าสิบ
อ่า สามหนึ่งนี่ร้อย
ร้อยห้าวัน
ร้อย
ร้อยกว่าร้อยห้าวัน
เออร้อยห้าวันร้อยเจ็ดวันนี่แหละ
อ่าร้อยสิบวันร้อยอะไรไปโน่นใกล้ๆนะ
เออประมาณเนี้ย
แต่เราไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวจะนับวันดูว่าคิดว่าคงไม่ถึงไม่ถึงร้อย
เขาบอกว่า
สิบวันร้อยห้าวัน
ข้าวช่วงนี้ช่วงนี้นะ จะก่อนจะออกก่อนจะดีก่อนนะจะออกก่อน
ครับ แล้วก็เราใช้อย่างนี้แล้วเนี่ยข้าวเราเนี่ยพูดถึงอะข้าวเดือนธรรมดาต้องต้องข้าวจะต้องโผล่เนี่ยประมาณ
จะก่อนกำหนด
เท่าไหร่
เจ็ดสิบ
เจ็ดเจ็ดสิบห้าวัน
เจ็ดสิบห้าวันโผล่มาแล้ว
ข้าวจะโผล่ เนี่ย
นี่ถ้าด้วยสายตาแล้วเนี่ยน่าจะโผล่ก่อนไหมลุง
เอออาจจะโผล่ก่อนเนี่ย
ใช่โผล่ก่อนโผล่ก่อนเพราะข้าวแต่งตัวแล้วไงเรายังข้าวอะไรวะข้าวยังไม่พอสองเดือนแล้วข้าวเราเริ่มแต่งตัวไงเนี่ยแต่งตัวนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
คือโกดวันเนี่ยช่วยให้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 ข้าวเนี่ย
อ่าอ่า อ่า ใช่
สามารถที่ต่อยกอได้เร็วเนาะ
แต่กอ
เออแต่กอได้เร็ว
อ่า
ยืดยืด
แล้วก็สมบูรณ์
สมบูรณ์
สมบูรณ์ได้เร็ว
ครับ
แล้วคราวนี้ถ้าเราเนี่ยตอนนี้เราจะไม่ฉีดก้นวันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าฉีดชุดนี้นะหว่านปุ๋ยไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะรอให้ได้กินปุ๋ยหน่อยเดี๋ยวจะฉีดยาชิ้นจะเอากรดทูใส่ละ
ครับ
เนี่ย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 ข้าวในต้นเดียวเนี่ย
อ่าบำรุงต้นละเขาบำรุงท้อง
แต่กอ
นะบำรุงต้นบำรุงท้องแล้วคราวนี้
นี่อะไรนี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับทีมงานทีวีกรุ๊ปนะครับก็ได้มาที่นะครับแปลงนาลุงสนมแล้วก็ป้าบุญมาแจ่มใสนะครับก็เป็นแปลงนานี่เป็นเทปที่สองแล้วนะครับที่ได้เรามาถ่ายทำวิดีโอในชุดนี้นะครับก็ วันนี้เดี๋ยวให้ลุงสนมแล้วก็ ป้าบุญมานะครับทักทายแล้วก็แนะนำตัวนิดนึงนะครับผม อ่ะเริ่มที่ที่ลุงสนมกันครับ
ครับสวัสดีครับผมลุงสนมแจ่มใสนะครับ ได้ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวนี่นะครับ ใช้ดีครับ
คุณป้าบุญมาครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่า
อ๋อ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อบุญมาแจ่มใสค่ะ เป็นผู้ช่วยเขา
<laughs> เป็นผู้ช่วยนะครับ
เป็นผู้ช่วย
ครับ
เออ
เทปนี้เป็นเทปที่ที่สองแล้วนะครับเทปแรกเนี่ยเป็นเทปนะครับข้าวข้าวนะครับยังใช้ช่วงแรกอยู่นะครับแต่มาวันนี้เนี่ย ก็เป็นข้าวที่โตแล้วนะครับแล้วก็ใกล้จะเกี่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวให้ลุงสนมนะครับช่วยนะครับแนะนำชื่อก่อนนะครับว่า ชื่ออะไรนะครับแล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะ ได้ถามลุงสนมว่าเริ่มใช้ยังไงแล้วขั้นตอนตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับผม
หว่านปุ๋ยไปได้สองครั้ง นะครับแล้วก็ถ่ายไปแล้วแต่นี้ข้าวเหลืองแล้วนะครับใช้มูลค้างคาวเนี่ยได้ผลดีครับ
ตอนนี้กี่วันแล้วครับลุงสนม
เพราะว่า ตอนนี้ก็ร้อยร้อย
ร้อยวัน
ร้อยวันร้อยวัน
ร้อยวัน ร้อยวันนะครับ
อ่าร้อยวัน
ครับ
ก็อันนี้ก็คือเป็นช่วงข้าวช่วงสองใช้ปุ๋ยไปแล้วรอบสองนะลุงสนมเนาะ
ครับครับ
แล้วกดกดทูใช้ไปแล้วนะครับกดทูนี่ฉีดกี่ครั้งครับลุงสนม
ครับ อ๋อกดทูฉีดสามครั้งครับ
ฉีดสามครั้งเลยนะครับตามสูตรเป๊ะเลยนะครับตามที่ทางด้าน
ครับ ครับ
ทางด้านปุ๋ยเนี่ยนะครับก็ใช้เป็นครั้งที่สองนะครับ
ครับ
ต้องต้องถามลุงสนมว่าพอเห็นผลผลิตแล้วนะครับ นาด้านทั้งทั้งคู่เลยนะครับ
ครับครับ
เป็นยังไงบ้างครับเห็นรวงแล้วเห็นข้าวแล้ว
ครับรู้รู้สึกว่าได้ผลดีครับ
ครับ
ครับ
เห็นแล้วชื่นใจ
ชื่น
ชื่น
จริงๆ
ใจเนาะ
ใจครับครับ
อ่าชื่นใจ
นะครับ ก็ดูดูด้วยตาเปล่ามีแต่รวงเนาะ
ครับ
รวง
อ่า
ครับครับ
ทั้งนั้นเลยนะครับข้าวใบตั้งดีนะลุงเนาะ
ครับ
ต้นข้าวก็แข็ง
ครับครับ
แปลงนี้จะเกี่ยวประมาณเมื่อไหร่ครับลุง
กะว่าร้อยห้าวันจะเกี่ยว แต่ว่าแต่นัดรถไว้แล้วแต่ว่าถ้าเกี่ยวไม่ได้ก็เลื่อนไปอีกหน่อยให้แก่เต็มเต็มที่หน่อย ครับ
ตอนนี้ก็เกือบเกือบร้อยวันแล้วใช่ไหมครับลุง
ครับครับเกือบร้อยวัน
เพราะนั้นข้าวร้อยห้าวันเกี่ยวนะครับ
ครับ
ก็แต่ถ้าดูเท่าดูข้าวแล้วเนี่ยไม่น่าจะน่าจะเกี่ยวได้เร็วกว่านี้
ครับ
นะครับแต่ว่าก็นัดรถไว้แล้ว
ธรรมธรรมดาข้าวนี่ต้องเป็นร้อยสิบกว่าวันครับ แต่ว่านัดรถไว้ห้าร้อยห้าวัน เพราะว่าคิดว่าจะต้องเกี่ยวก่อนก่อนกำหนดนะครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้กี่กี่ไร่ครับที่ทดลองใช้
อ๋อทั้งหมดนี้นี่มันมีอยู่สิบ
สิบหกไร่
สิบ สิบหก
สิบหก
สิบสี่
เออเออสิบสี่ไร่
สิบสี่
อ่าสิบสี่
เออสิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่
ไร่นะครับ
จะโกงไปอีกสองไร่อะ
ต้องต้องถามอย่างนี้ว่าครับลุงสนมสิบสี่ไร่ครั้งที่แล้วเนี่ยที่ใช้ปุ๋ยปุ๋ยเคมีเนาะเคยเคยได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ อ๋อใกล้ๆเกียนครับ
อ๋อก็ใกล้ๆเคียงก็คือเกือบร้อยถังอยู่แล้วเนาะแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เรามาใช้นะครับ
อ่าอ่า ครับครับ อ่า
อินทรีพันธ์ 633 นะครับแล้วก็ตัวโกดวันโกดทูนะครับเท่าที่ดูด้วยสายตาคิดว่าผลผลิตที่ได้น่าจะอยู่ซิกประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ เกียนกว่าครับ
โอ้โหนะครับ
เพราะว่าไม่ต่ำนะครับเพราะว่ามันดีกว่าชุดที่แล้วเยอะครับ
ครับ
เพราะว่าข้าวใบมันสวยครับ
อ่าผมผมเท่าผมดูเนี่ยใบตั้งอยู่เนาะ
นะ เพราะว่า อ่าอ่าใบสวย
นะครับ
ใบสวยมันไม่มีไม่มีแมลงที่ว่ามากัดใบที่ว่าจะเป็นใบแห้งพวกอะไรครับดูดูได้แล้วใบจะสวยข้าวเหลืองแล้วใบยัง
อ่าสวยมากเลย ใบยังยังเขียวอยู่เลยนะครับ
นั่นอยู่เลย ครับครับครับใช้ได้เลย
แล้วก็เห็นแต่รวงเนาะ
ครับครับ
นะครับก็คิดว่านะครับอ่า ต้องต้องถามลุงสนมว่าประทับใจไหมครับนี่การใช้ครั้งแรกเนาะ
ประทับใจครับเพราะว่าตั้งแต่เดิมนะครับหวานขึ้นมาพวกเมื่อเห็นนี่คือฮากันใหญ่เลย
ครับ
เออเพราะว่าข้าวนี่ต้นแข็งครับ
ต้นแข็งใบตั้ง
แล้วแมลงไอ้เจ้าเพี้ยมากันตึมเลยแต่ของเราก็มีมั่งแต่ว่าไม่ระบาดมาก
ครับ
ก็ไม่ได้ทำอะไรมันก็เออใช้ได้
มันมันมันกัดไม่เข้านะลุงนะครับมันกัดไม่เข้า
ครับครับข้าว ข้าวต้นมันสวย
นะครับแล้วก็คืออย่างนี้ครับลุงคือวันนี้ประทับใจไหมครับที่ได้ทดลองใช้
ครับ ประทับใจครับประทับใจครับ
ต้องต้องบอกอย่างนี้ครับ
ใช้ได้ครับ
ครั้งแรกเนี่ยลุงถนอมไม่ค่อยยังไม่ค่อยเชื่อนะครับ
เออ ครับไม่ค่อยเชื่อไม่เชื่อเท่าไหร่
แต่วันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นด้วยสายตานะครับ
เออ ครับ ครับ
เริ่มเริ่มเชื่อบ้างหรือยังครับ
ครับโอ้เชื่อพันเปอร์เซ็นต์เลยครับ
พันเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เออเออเออ จะไม่ใช้อะไรเลยต่อไป
ก็อยากให้ลุงสนมเนี่ยครับลองช่วย
ยังครับ
แนะนำนะครับ เพื่อนๆเกษตรกรหรือชาวนาชาวสวนที่ทำนาหรือทำเกษตรต่างๆเนี่ยให้หันลองมาใช้ดูนะครับว่าปุ๋ยอินทรีย์เราเป็นยังไงบ้างอยากให้เชิญชวนนิดนึงครับ
ครับ
จะได้มีผลผลิตที่ดีแล้วก็ลดต้นทุนด้วยนะฮะ
ครับ ครับขอบอกพี่น้องชาวนานะครับเกษตรกรของเราที่ทำนานะครับไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ใช้ของอินทรีย์ไอ้เจ้ามูลค้างคาวนี่ครับได้ผลแน่นอนและต้นสวยนะครับขอเชิญ ใช้ก็ได้เลยไม่ต้องทดลองไม่ต้องลองครับถ้ามีซื้อมาใช้ก็ได้เลยครับแน่นอนรับประกันแล้วครับถ้าหากแม้นว่า เป็นยังไงมาดูที่นาผมเลยครับ
โอ้โหนะครับ
นะฮะมาดูที่นาได้เลยครับเพราะจำอยู่ตลอดครับ
นี่ฮะ ความประทับใจ <laughs> ความประทับใจนะครับตอนนี้ทั้งนานาของลุงสนมมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ครับมาได้เลย อ๋ออันนี้
ที่ทำอยู่
อ๋อที่ผมอ๋อ
ทั้งหมดเลยอันนี้ทดลอง
ยี่สิบไร่ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบไร่
ประมาณยี่สิบไร่แต่ว่าอีตรงนี้นี่มีอยู่สิบสี่ไร่ครับ
ไร่ค่ะ
สิบสี่ไร่คิดว่าครั้งต่อไปนี่ใช้ทั้งหมดเลยไหมครับ
ครับ ใช้หมดครับหมดเพราะว่าทั้งทั้งลูกทั้งเพื่อนพันเพื่อนฝูงนี่
ใช้หมด
ใช้กันหมดเลยช่วงหลังเพราะว่าเขาจะใช้กัน
อ๋อตอน ตอนนี้ใช้หมดแล้ว
ใช้หมดแล้ว
อยู่นะ
ครับตอนนี้คือมาเห็นเห็นแปลงนาเราเนาะ
ครับก็เห็นแล้วใช้กันอยู่
อ่าอ่า
ได้ได้ข่าวว่าเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วมัน
ครับเห็นทั้งแหละครับ
ความแตกต่างมันเกิดขึ้นนะครับ
อ่า
แล้วก็
พอ
ขอใช้เลย
ครับเขามาขอใช้ไปก็ได้ผลครับ
ครับก็คิดว่านี่คือความประทับใจเนาะที่ได้เห็น
นะฮะ ครับครับ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้แนะนำเขาไม่เห็นเขาก็ขอไปใช้ไปใช้อยู่เออแล้วก็เดี๋ยวงวดหลังเนี้ยจะใช้กันเยอะ ครับ
ก็ครับ ยังไงนะครับวันนี้เนี่ยนะครับก็คง เดี๋ยวจะเกี่ยวเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเอาผลการเกี่ยวนะครับ
ครับครับ
มารายงานให้กับ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ฟังอีกทีหนึ่งว่า ตอนนี้นะครับลุงสนมเองนะครับก็การันตีว่าน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบถังแล้วนะครับก็
อ่า
นี่คือความประทับใจที่ได้ใช้นะครับเป็นแปลงทดลองที่เริ่มใช้ครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยก็คงต้องนะครับขอบคุณลุงสนมนะขอบคุณคุณป้าและก็ขอบคุณลุงสามนะครับแล้วก็
อ่า
ทีมงานของเราทั้งหมดเลยนะครับที่ได้แนะนำนะครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆของอินทรีย์พันหกสามสามนะครับให้กับลุงสนมได้ใช้นะครับทั้งผมและทีมงานเนี่ยต้อง เดี๋ยวจะมาเก็บ
ครับ
ภาพอีกครั้งหนึ่งในช่วงของการเกี่ยว
ครับครับ
เกี่ยวเนาะ
นะดูว่า ผลจะได้เท่าไหร่
ครับครับ
อ่า
นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งคุณลุงและคุณป้ามากครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับครับ
ครับผมเดี๋ยวเทปหน้าครับเราได้มาดูผลของการนะครับเกี่ยวว่าจะได้นะครับกี่ถังต่อไร่นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นวันนี้นะครับทางลุงสนมเองเนี่ยก็บอกการันตีอยู่แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบถังขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวพบกันเทคเทคหน้านะครับแล้วก็ยังไงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ชมนะครับวิดีโอชุดนี้อยู่ก็นะครับบอกต่อๆนะครับ เพื่อนๆชาวนานะครับหรือเกษตรกรให้หันมาใช้ปุ๋ย 633 กันนะครับผมสำหรับเทปนี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอ่อสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับลุงสนมครับ
ครับ
หลังจากที่ใช้ปุ๋ย 633 ครับ ครับผม
มูลค้างคาวนี่นะครับผมรู้สึกว่าใช้มาตั้งแต่เดิมนะครับรู้สึกว่าดีครับข้าวนี่สมบูรณ์ ต้นแข็งใบตั้งดีครับ
ก็ตั้งแต่ที่ใช้มานี่คือรู้สึกว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
นะ ตัวนี้ดีครับ
ดีที่สุดเลยไหมครับ
แบบครับ เมื่อก่อนนี้ใช้เคมีของไอ้เจ้าปุ๋ยเคมีมาเนี่ยครับพอใช้ไปแล้วเดี๋ยวมันก็หมดนะฮะใบมันจะ ใบมันจะไม่สวยครับนะมาพอมาใช้ไอ้เจ้าหกสามสามของมูลค้างคาวเนี่ยใบมันจะตั้งสวยทนโรคทนแมลงครับ
แล้วชาวนาข้างๆครับ เขาได้มาแอบหลอกถามไหมครับว่าใช้อะไรบ้างอะไรครับ
เออเขาไม่เห็นเขาก็ถาม
ถึงว่าดีกว่าคนอื่นเลยครับ
เออเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นแล้วเขาก็ถามแล้วก็บอกเขาไป
อืม
แต่เขาบอกเดี๋ยวช่วงช่วงหน้าเขาจะจะใช้มั่ง
มาเยอะเลยใช่ไหมครับคราวนี้ครับ
ครับครับมากันเพราะว่าดูแล้ว ได้ผลครับได้ผลดี
อืมครับ โอเคครับผม
ครับ
ผมอยากทราบว่าตั้งแต่เริ่มใช้ปุ๋ยของบริษัทอินเตอร์โปรเทคจำหน่ายโดยบริษัท Join&Coin เนี่ยตั้งแต่เริ่มมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วเนาะ
ครับ
คิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ผมมั่นใจครับรู้สึกว่าดีมากเพราะว่าตั้งแต่หว่านรุ่นแรกมาหนสองแล้วก็หนสามเนี่ยรู้สึกว่าข้าวเนี่ยสมบูรณ์ดีครับ
ครับ
ทนโรคทนเพี้ยทนอะไรทุกอย่างแล้วก็ตอนนี้รถกำลังเกี่ยวเนี่ย น้ำหนักคิดแล้วว่าผมได้จะเนี่ยผมจะได้ไร่ละเกวียนแน่นอนแต่จะกว่าเท่าไรนี่นะครับ
ครับ ครับ
ต้องดูดูเหตุการณ์ของไอ้เจ้าน้ำหนักก่อนว่าแต่ว่าที่เอารถตวงข้าวเนี่ย ได้แน่นอนไร่ละเกวียนเพราะว่ารถเขาตวงอยู่แต่ว่าไอ้จะดูน้ำหนักอีกทีถ้าว่าจะกว่าเท่าไหร่ครับใช้ได้
ครับขอโทษนะครับที่บนรถเนี่ยตวงได้เลยไหมครับรู้แล้วว่ามันมันจำนวนกี่ถังกี่เกียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ารถนี่ตวงได้เลย อ๋อรถเนี่ยมันเต็มอุ้มเต็มอุ้มเขานี่ก็คือสองเกียนบ้าน
อ๋อสองร้อยห้าสิบถัง
นะครับเออ ครับต้องว่าห้าสิบตันใช่ใช่สองตันครึ่ง
สองตันครึ่ง มีความมั่นใจว่าได้แน่นอนว่าแล้วครับ
เออเพราะว่าเราวัดจำนวนไร่กับจำนวนรถเนี่ย
อ๋ออ๋อครับ
ยังไงก็ได้ไร่ละเกียนแต่ว่าจะกว่าเท่าไรเดี๋ยวเราก็ต้องมาวัดกันอีกที
ครับแล้วแล้วจะ
เพราะว่าใช้ใส่ปุ๋ยเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์โจหกสามสามของเราเนี่ยนะครับได้แน่นอน
ครับครับ
ครับครับ
แล้วตั้งแต่เริ่มทำมาตั้งแต่ใช้ปุ๋ยของบริษัทของ Join&Coin มาเนี่ยระหว่างตั้งแต่ทำจนเกี่ยวเนี่ยใช้ประมาณกี่วันครับ อายุข้าวกี่วัน
อ๋ออายุข้าวเหรอครับธรรมดาข้าวสามหนึ่งนี้นะครับจะต้องร้อยสิบกว่าวัน
ตอนนี้กี่วันครับ
แต่ตอนนี้ร้อยห้าวันเพราะว่าข้าวเรามองดูเอาไว้ไม่ได้แล้วเพราะว่าข้าวเราแก่ไวจริงๆ
อืม
ครับครับ
ธรรมดานี่นัดรถเขาไว้วันที่ ให้ได้ร้อยร้อยสิบวัน แต่ทีนี้มาเกิดร้อยห้าวันนี่เกี่ยวได้ก็เลยในวันเนี้ย ร้อยห้าวัน
ถ้าอย่างเอาไว้มันมันก็จะแก่เกิน
เอาไว้ก็จะกรอบเกิน
จะกรอบเกินไม่มีน้ำหนักใช่ไหมครับ
ครับ เออครับ
โอเค
แล้วตั้งแต่เมื่อสมัยที่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยของบริษัทอินเตอร์โปรเทคโดยบริษัท Join&Coin อะไรเนี่ย คิดว่าข้าววันตอนนั้นกับช่วงเนี้ยเหมือนกันไหมครับ
อ๋อไม่เหมือนมันต่างกันตอนนั้นเราใบจะผุมั่ง
อ๋อครับครับ
ใบจะแห้งอะไรเงี้ยอันนี้เนี่ยเนี่ยส่องดูเนี่ยถ่ายดูได้เลยว่าเนี่ย
แต่นี่ใบใบสวย ใบสวยใบเหลือง เนี่ย
เกี่ยวได้แล้วว่าต้นยังเขียวอยู่เลยอะยัง
ต้นเหลือง เอ่อต้นเหลืองต้นสวยเนี่ยเหลืองก็สวยเนี่ย
คือว่าความสมบูรณ์เนี่ย ความสมบูรณ์แตกต่างกว่าเคมีเยอะ
นะ เยอะแยะ
อืมแล้วต่อไปนะครับคิดว่าเรารู้อย่างนี้แล้วดีอย่างนี้แล้วผมมีความมั่นใจว่าคุณถนอมนี่คงจะต้องใช้ปุ๋ยของบริษัทเราตลอดไปนะครับ
ใช่ใช่ตลอดไป
ไม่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 ใช้อย่างเดียวด้วยเราจะบอกต่อต่อ
ไม่เปลี่ยนแปลงละ
อ๋อขอบคุณครับ
ญาติ ที่ว่า
อ่า
ขอบคุณครับ
หรือว่าทุ่งเกษตรกรแถวเนี้ยจะให้ใช้กัน เออแต่มีใช้ก็หลายเจ้าเหมือนกันพูดถึงเออตอนนี้ก็ยังมีใช้ก็หลายเจ้า
อ๋อครับครับ
จ้า
ครับครับผมต้องขอขอบคุณคุณถนอม
ครับครับ
คร
นะครับคุณป้าบุญมา
ครับ
ับ
เลยครับ
ครับ
โอ้
เด็กอะ เป็นแผลยังสวยเลย
ครับคุณป้าบุญมาครับผมดูแล้วเนี่ยพื้นที่เนี่ยเวลาเกี่ยวไปข้าวจะไม่ค่อยร่วงธรรมดามันร่วงหรือไม่ร่วง
ข้าวไม่ร่วงเลยธรรมดาธรรมดาร่วงเยอะนะแต่ช่วงนี้ไม่มีร่วงเลย
มัน เรา เราใช้โกดวันโกดทัวแบบว่าข้าวคั่วจะเหนียวดูได้เลยตามพื้นอ่ะไม่เชื่อถ่ายดูได้เลยเนี่ย
อ่า อ่า ตามพื้นแล้วไม่มีจริงนะดูสิเนี่ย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 
ที่ว่ามันไม่มี
ไม่มี
โอ้โ
ร่วง
ร่วงจริงเนี่ย
หไม่มีร่วงเลยเนาะ
ครับ
ไม่มีร่วงเลยจริงนะ
ครับ มันก็มีมั่งแต่ว่ามันบางอ่ะถ้าธรรมดาถ้าเป็น
มันเป็น
เมื่อก่อนนี่พื้น
เคมีเนี่ย
มันเป็นส่วนน้อย
เต็มเลยเนี่ย
เออ
ใช่ไหมครับ
เนี่ยเต็มนะ
เนี่ยถ้าเป็นเคมีนะเนี่ยโอ้โหจะปืนมันดินอย่างก็
อ๋อ
ดูตรงนี้
หวานนะหวานยังสู้ไม่
อ๋อ
จริง
ได้เลย
ครับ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 
จริงจริงจริงด้วยนะ
เนี่ยเนี่ยถ่ายอ่าเนี่ยเนี่ยลองดูได้เลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูได้
บอก บอกไม่ต้องไม่ต้องใช้คนของหวานก็ได้นะที่ก่อนที่ทำมานะ
ร่วงขนาดนั้นเลยนะครับ
จริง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 
โอ้ถ้าเป็นเคมีนี่ล่วงเกินเลย
จริงจริงเลยบอกไม่ต้องหวานได้เลยอะ
อย่างนั้นด้วยเราเห็นแล้วเนี่ยเนี่ยอ่าอ่า
แต่อันนี้เราดูแล้วมันจะไม่ค่อยมีเท่าที่เห็น
เนื้อไม่ค่อยมี
ใช่
นะครับ
มันมีบางมันมีแหกละเม็ดสองเม็ดเองเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย
ใช่ ใช้ได้เลย
ก็เป็นอันว่าของ
ใช้ได้
ไม่เชื่อก็ต้อง
เรานี่ใช้ได้
เออ
เชื่อใช่ไม่
เลยเนาะ
ใช้ได้เลย
เชื่อก็ต้องเชื่อ
ยายเจ้าโคทูอะโคทูที่ฉีดอะอืม
พูดถึง กดวันกดทูนี่ใช้ได้ด้วย
คือฉีดตามระยะที่ที่เรารู้ที่เราไป
อ่าระยะที่ทำ
อ่าฉีด
ประชุมมาอะไรกันนี่เลยนะ
อ่าอ่า
ใช่ใช่
ครับตามคำแนะนำ
ใช่
ประชุม
เออ
เลยเนาะ
ตามที่เขาแนะนำมาแล้วก็ฉีดตามนั่นเลย
ฉีดตามตามกำหนดแหละ
อ่า
เนี่ย
โอเคครับผม
ก็ ครับครับ
อ่า
ครับขอบคุณ
ครับครับ
คร
ครับ
สวัสดีครั
บ
ครัับ
บ